สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องหล้าน้อยสาวลาว นี่สบายดีตอนแลงๆ เด้อ ตอนแลงมื้อนี้จะพาทุกคนไปเอาฟืนนี่ ฟืนไม้วิกอยู่แถวลุ่มนี่ทุกคน เอาไปดังไฟ อยู่แถวใกล้ๆ นี่แหละ ไม้วิก โตงัวก็เข้าคอกเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลย <laughs> มื้อนี้มาแบบติดกิ๊บ นี่ทุกคน ผ้ามัดผมนี่เป็นผ้ามัดผมของเอื้อยตู่เพิ่นเฮ็ด แล้วเพิ่นก็เอามาให้มื้อนี้ เอามาลองใส่เบิ่ง ต๊ะเอ๋ นี่โตงัว แนมหน้าเลย เอาฟืนอยู่แถวใกล้ๆ ไงทุกคน ไปดัง อึ๊บ เอ๊ะ เต็มกะต่านี่ก็พอ <laughs> บ่เอาหลายดอก นี่ทุกคนเห็นหยังบ่ สวนผัก สิเริ่มเฮ็ดสวนผักแล้ว เริ่มกายยามฝนแล้วเด้ เริ่มเข้าฤดูกาลยามหนาว ฮอดยามหนาวเท่าใดนี่ โอ้ คิดฮอดตอนลุกเช้าๆ มาหดผัก สิเริ่มเฮ็ดสวนผักแล้ว มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิปลูกผักหยังแหน่ ก่อนนะเฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง นี่ทางหลัง บ่อนเอาไม้วิก บ่อนเอาฟืนไม้วิก ดังติดดีขนาดเด้นี่ ฟืนไม้วิกนี่นะ เพิ่นมีน้ำมันอยู่ในโตแล้วหั้นนะ เวลาดังป๊าดขึ้นดีขนาด บ่ได้ใส่ถ่านหลายเลย เจ้าเตี้ย มานำทุกสถานการณ์ โอ้ เมื่อกี้นี่หั้น จนใจหายเบิดเลย เพิ่นแล่นขึ้นทางหั้นน่ะ บ่ฮู้ว่าขึ้นตอนใด รถเกือบตำ เพิ่นแล่นตัดหน้า รถจักรเกือบ เขาเจ้าล้ม ไคแต่ว่าบ่ได้เป็นหยัง เจ้าเตี้ยก็ได้ โอ้ จนใจหาย เฮาก็แล่นไปอย่างใหญ่เลย เพิ่นนั่นขึ้นทาง ไปนำต้นตาล โอ้ย จนใจหายเบิด ฮ้อนขนาดเลย ว่าสิลงย่างไปเบิ่งลวงกัดพร้อม เพราะว่าบ่ได้ยามรอบตอนอันสวยนี่ เพราะว่าปลาบ่ลงปานใด ได้แต่มื้อแรกหั้นแหละ <laughs> ปลาก็ได้ ต่อมาก็พอได้กิน พอได้อัน กินเช้าสวยแลงคาบ พอได้เทื่อละคาบสองคาบ มื้อเช้านี้ก็ได้ปลาขะแยงกับปลาเสื่อมหั้นประมาณโลหนึ่งนี่แหละ หม่องโลหนึ่งโลปลาย เฮ้ย เต็มไวแท้ เตี้ย ติดกิ๊บแล้วก็มัดแบบนี้คือเด็กน้อยวะ <laughs> เด็กน้อย 16 ปี แต่ว่าตอนนี้ 21 แล้ว ตอนนี้แม่นเราเก็บฟืนใส่กระตาเรียบร้อยแล้ว เต็มกระตาแล้ว แต่ว่าสิลงไปเบิ่งลวงกัดอยู่อันลุ่มก่อน ว่าปลามาบ่ ว้าว ตอนนี้แสงพอดีงามเลย ตะเวนตอน5 โมง 6 โมงยัง ไปกับเจ้าเตี้ยคือเก่า <laughs> นำตลอดเลย ว่าตอนขึ้นเมือเราก็สิหามกระตาฟืนเราขึ้นมาเลย นี่ ห้วยข้างหนอง ห้วยข้างหนอง เว้าถูกบ่วะ ห้วยข้างเฮือน โอ้ยหลาน้อยเอ้ย น้ำแห้งแล้วหญ้าก็ยังบ่อันนั้นปานใด หญ้ายังเป็นสีเศร้าๆอยู่ งัวก็ยังบ่ทันได้กินดีปานใด กะให้เพิ่นนั่นเกิดใหม่พู้นแหละ ปลงเกิดใหม่ คิดฮอดตอนน้ำท่วมเลยทุกคนแถวนี้นะ ยามโมง อ้ายเพิ่นก็มาก้านหอยบ่ได้ละ เพราะว่าน้ำลงเลิกแฮง ลงลุ่มพู้นแหละ ตอนนี้แม่นน้ำขึ้นมาฮอดตาฝั่งพี่เพิ่นมาก้านหอย เอากะลองมาตักเอา อุ้ย ยัง เกือบแทงตา สิไปเบิ่งลวงกัดพ่อว่าเป็นแนวใด ส่วนหลายพ่อเพิ่นยามแต่ตอนเช้าแหล้วตอนนี้ เพราะว่าบ่ได้ปานใด คือสิแม่นท่าให้น้ำแห้งลงอีกอัน คือตอนที่เราถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนอันช่วงแรกๆที่เปิดช่อง YouTube พู้นแหละ ตอนนั้นหั้นถ่ายลงคลิปสั้นหั้นน้ำจะน้อยก่อน มื้อนั้นหั้นมื้อแรกแฮ่งหมาน ยามเบิ่งก่อนมื้อนั้น แหกละ แหกหมานมื้อทำอิฐ ต่อมาก็พอได้กินบ่ได้หลายปานใด มื้อแรกหั้นได้ขายเลยเดะหั้น บ่ทันได้เฮ็ดปลาแดกซ้ำ เพราะว่าน้องยังเป็นโตใหม่ๆอยู่ อ้า ปลาบ่อนนี่ มายอสะดุ้งบ่ นี่น้ำแห้งแล้วจะเห็นบ่อนที่อันเฮายอสะดุ้งตอนนั้นหั้นนะ แถวนี้จะเป็นเดินเลย แปลนเลยนี่ นี่ทุกคน แถวนี้ตอนนั้นน้ำเลิกขึ้นมาฮอดอันเพียงขาต้วยพี่แหละ ว้าว ว่าแล้วก็คิดฮอดตอนใส่โมง <laughs> ใส่โมงแล้วก็มายืนยอสะดุ้งอยู่ มีคนมาใส่เบ็ดเว้ย เมื่อวานนี้หันหากะถามแม่ว่าใส่เบ็ดแถวบ้านเรานี่ได้บ่ เพราะว่าพ่อหั้นเคยใส่ละบ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้หั้นมีคนมาใส่ละ ดูดปลาหนองธรรมชาติปีนี้คือสิม่วนแฮง ว้าว นี่ คันว่าเอารวมนี่มีประมาณ ถ้าเป็นของเฮาแท้ๆนี่น่าจะมีสี่หนอง หนองปลาธรรมชาติ บ่ได้หลายต่อหนองอยู่นา หนองอยู่นาหั้นมีสอง หนองปลาเลี้ยงมีหนึ่ง เจ้าเตี้ยก็มีหนึ่ง <laughs> ปีนี้หั้นรู้สึกว่าหอยหลายแท้ว่ะ ได้กินหอยเกือบทุกมื้อเลย เบิ่งอันใบหอย โอ๊ย บ่แม่นไข่หอยติดอยู่นำใบผักตบหั้นนะ โคตรหลายเลย เฮ้ย นี่ทุกคนฮอดแล้ว ลองกัดพอ ป้าแสงเข้าจนเหลื่อมมาบๆ เห็นน้ำบ่อนอยู่เด้นี่ โอ้ มีบ่น้อ เพราะเพิ่นบ่ทันได้มาย่อเบิ่งตอนแลงๆนี่นะ บ่ได้ยาม บางทีเพิ่นสิยามตอนมืดๆติเบาะ บางทีสิลองไปย่อเบิ่งอัน นี่ ลองไปย่อเบิ่งอันหนึ่งบ่ ตั้งกล้องไว้ พอให้บ่จัก ปิงสิบ่จับว่ะ เพราะว่า <laughs> บ่ได้เอาเกิบมา ปกติใส่เกิบสีเหลืองๆหั้นนะ เกิบโบก ดึงขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน กล้องจักสั่นแหน่ สิลงไปย่อลองเบิ่ง อึบ มาแบบบ่ได้เตรียมโต มาลักย่อเบิ่ง สิได้บ่ โทรศัพท์ตก <laughs> โอ้ย เจ้าเตี้ยเอ้ย ช่วยแม่แหน่ลูก นี่ ตั้งซิแล้วได้ บัดอันนั้นละตก เตี้ย มาหยัง บ่หมาน บ่หมานซ้ำ กลับบ้านทุกคนเลย บ่หมานซ้ำ กี้นี้โทรศัพท์ตก แต่ว่าไคแต่ว่าบ่แตก ไปกลับทุกคน ลักย่อเบิ่ง คิดว่าสิสวด คือแบบมื้อทำอิดที่ยามหั้นนะ <laughs> กลับเมือเฮ็ดแนวกินก่อน เปียกค่ะ ส่งเปียกละล่า มื่นเลย ไปเตี้ยเมือลูก ไปเมือ ตามติดทุกสถานการณ์เลยเจ้าเตี้ยนี่ ปลาบ่อนบ่อนเฮาย่อสะดุ้ง มื้อหน้าสิลองมาย่อก่อน หว่าง 2-3 มื้อหลังหั้นนะทุกคน ได้เห็ดปวก เป็นสิ่งที่งงขนาดเลย งงขนาด แต่ว่าเป็นหยัง <laughs> เห็ดปวกคือมาเกิด เห็นอันคนในบ้านเพิ่นมาเก็บหั้นได้หลายขนาดเลย ได้ประมาณ 2-3 ตาพู้นแหละ ไผก็ได้ บางคนก็ได้ตาปลายพอได้แกง เฮาหั้นบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิกลับมาคืนมาเกิดอีกหั้นนะ ก็เลยว่าบ่ได้ไปหา หลังจากที่เพิ่นไปหามาแล้วล่ะ ค่อยว่าไปนำหลังเพิ่น ได้แกงน้อยหนึ่ง พอดีแกงกินมื้อเช้านี่แหละ ตอนทำอิดว่าสิแจ่ว ทุกคนได้ยินเสียงหยังบ่ เสียงปืน เตี้ยกลับบ้านเตี้ย มาแม่ลูก กลับบ้านอย่างกะทันหัน เพิ่นยิงนกติบ่ ตาย้านแหละ แต่ก็บ่ได้ห่างจากบ้านเฮาหลายปานใดเด้ทุกคน นี่ เห็นบ่ เฮือนหลังคา เฮือนน้าสาวจะเห็นก่อนหมู่เลย ไปทุกคน <laughs> กลับบ้านได้ยินเสียงปืน เป็นปืน น่าจะเป็นปืนยิงนกยิงหนูแหละเสียง กลับบ้านก่อน ย้าน เอ้า เจ้าเตี้ยมาแม่ลูก โอ้ แล่นไว แล่นไวขนาดเลย มา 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 ผ้าก็บ่ได้จับมาซ้ำ ฟันฟืนแล้วปะไว้พู้นเลย กลับมาเฮ็ดแนวกินก่อนทุกคน เป็นไข้นี่ก็ยังบ่ได้ส่วงปานใด เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิป บางเทื่อก็ลมออกหูแล้วก็เมื่อย กินยาอยู่ได้ทุกคน แต่หากบ่เซา แต่ว่าเริ่มไข้แหน่หน่อยหนึ่งแล้วตอนนี้ <sighs> ตกใจ จนอึ้งเลยเมื่อกี้นี้ อึ้งเสียงปืน เจ้าเตี้ยแฮ่งแล่นไปใส่เลยเด้หั่น ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยแล้วทุกคนเลย หอบมาฮอดกะหอบอันกะต่าฟืนแล่นเลย เหงื่อแตก <laughs> อยู่ดีๆ มีเสียงปืนขึ้นมา ตกใจแหน่หน่อยหนึ่ง นี่ มาเฮ็ดแนวกินกินแลงเลย จะปิ้งซี้นแล้วก็ตำหมากแตง ตำแตงกวา เสียงหั้นนะ เวลาเว้าหั้นรู้สึกว่าเสียงตัวเองหั้นเปลี่ยน ลองถามแม่ แม่ก็ว่าบ่ได้เปลี่ยนจ้ะ เป็นญ้อนอันตันดังติบ่แม่เนาะ เวลาเว้าแล้วเพิ่นอันตันดังหั้นนะ ก็เลยว่าเฮ็ดให้เราฟังเสียงเจ้าของรู้สึกว่าเสียงเปลี่ยน <coughs> แต่ว่าก็รู้สึกว่าไคขึ้นหลายแล้วแหละตอนนี้ จีนายฮ้องอีกละ เฮาไปตามล่าจีนายสองเทื่อแล้วเดะนี่ ไปก้าน ตัวใหญ่ๆ แต่ตุ้ยขนาดเลยจีนาย เวลาเพิ่นฮ้องเฮาก็เอาโฟมแยงใส่ตาเพิ่นก็เสียมลัดโลดแหละ <laughs> ลัดตัดหน้า บางอันโตหั้นเพิ่นฉลาด เวลาเพิ่นเฮ็ดรูหั้นน่ะ เพิ่นเอาไม้ตันพร้อม มาทุกคน มาเริ่มตำหมากแตงกันเลย ตอนนี้ปิ้งหมูเฮากับปิ้งซี้นใกล้สิสุกแล้ว นี่ทุกคน อยู่ข้างหลังเลย เหลื่อมตามากๆ มีดอกไฟ รู้สึกว่าขอนก้นเราบ่อยากนัวปานใด เอาเมื่อกี้แค่ถั่วพอดี บ่กับเพื่อนคนมักกันจางเด้เวลา ผู้ใด คันว่ามันเค็มแล้วมันแก้ไขยาก มีแต่เฮ็ดจางไว้ คันคนมักจางเพิ่นก็จืดก็ให้ตื่ม มักเค็ม ก็กิน
จางแล้วบ่เผ็ด
จาง มักเผ็ดหั้นกะเฮาได้ เพื่อเด็กน้อยนำเด้ มื้อนั้นเด็กน้อยมาหลายกัน อันข่อยอันนั้น เด็กน้อยกินเผ็ดบ่ได้ สุดมื้ออัน มาแกงอันนี้เฮาเฮ็ดข้าวปุ้น แล้วน้ำยัง เอามาอุ่นจาน จ่งไว้ จ่งไว้กินโดดๆ อีแม่โทรมากอกใส่ไหมวะ โอ้ คือว่าอยู่หน่วยนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ คือว่าเอาตัวเก่าขึ้นบ้อง ตัวนี้
เก่าขึ้นแล้ว
ตัวนี้ก็ซี้นหลายคือกัน แต่ว่ามันจะน้อย หน่วยน้อย
ส้มแล้วขึ้น ส้มน้ำ
ปลาแดกตำเฮาเบิด เฮาจะใส่น้ำปลาเอา นี่
หน่อยนึงว่ะ โอ้โห มันสุก
เผ็ดๆ จัดจ้าน
คนไปคนมาเห็นชอบแกงหมูเลย แล้วคนเอาออกมาแล้วก็
อย่างแม่นั่งลงดู ไอ้ตู้เฮ็ดอันนี้มา ทุกคนเห็นบ่ อยากมัดผมคู่ คู่กับแม่ สองแม่ลูก สีเดียวกันอยู่เด้
อนุญาตเด้อ เพราะว่าได้ปีนก้นปีนดากใส่กล้องนี่
ตามสบายเลย ถ้าสิปิดหลังเขา อัน คือสิพลิกซี้นบ่ได้ดอก
ปิ้งซี้น
เนี่ยมันผักยากเนี่ย
บ่ได้สั่ง ตัวเก่าก็ยังอยู่ติแม่ อยู่ตู้เย็นหั้นเด้ คลิปมื้อนี้ก็เรียวๆ เลย เปิดไว้แล้วก็เว้าไป <laughs> เว้าไปแบบบ่มีการตัดต่อ เรียวๆ
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้ว จะได้ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนแล้วทุกคน ช่วงนี้ก็คือยังบ่ทันได้ลงคลิปเป็นปกติเทื่อนะทุกคน เพราะว่าเฮาก็บ่สบายแน่ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังรักษาตัวเอง ฝากถึงพี่ FC ทุกคนอย่าฟ้าวลืมกันเด้อ เอาไว้บัดเฮารักษาตัวกลับมาเป็นปกติแล้วก็จะลงคลิปคือเก่า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย
นี่ทุกคน ตำหมากแตงใส่น้ำปลา Don't have ปลาแดก